ครับสวัสดีนะครับวันนี้กลับมากับช่อง Ford by โอ บิ้วๆอีกแล้วนะครับก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โอหน่อยนะครับผมวันนี้นะครับน้องโอมากับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ EP นี้นะ ตัว Next Gen นะครับตัว Open Cab นะครับ XL นะฮะตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับผมเป็น rare item แล้วนะครับเหลือแค่2คันสุดท้ายแล้วนะครับโปรพิเศษพิเศษนะโอบอกได้เลยนะครับจะฟรีดาวน์พร้อมชุดแต่งนะโอจัดให้ได้หมดเลยนะครับผมเหลือ2คันสุดท้ายแล้วนะครับราคาค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่ 645,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับจะอยู่ที่แรงม้าของเขานะครับอยู่ที่150แรงม้านะฮะแล้วก็350นิวตันเมตรนะครับถามว่าแรงเหลือๆครับหรือจะเอาไปแต่งเพิ่มยังไงก็บอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวเราแต่งให้หล่อๆเลยนะฮะหรือว่าจะเอาเดิมๆเน้นใช้งานก็บอกได้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจุดเด่นของเจ้าตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูที่กระจังหน้านะครับตัวนี้เดิมๆโรงงานนะครับอย่างที่โอเกริ่นช่วงต้นคลิปนะฟรีดาวน์ฟรีชุดแต่งนะครับอยากเน้นแต่งหล่อบอกได้นะฮะเน้นใช้งานอย่างที่เกริ่นครับเดี๋ยวไปส่วนลดราคารถให้หมดเลยซื้อสดจัดไฟแนนซ์บอกได้หมดนะครับกระจังหน้าของ Ford ตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกงานฉีดนะครับถามว่าเป็นพลาสติกสังเคราะห์ก็จริงครับแต่แข็งแรงมากนะฮะนี่โอ้โห แข็งแรงมากนะครับอันนี้คุณลูกค้าดูได้เลยนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ Ford ตรงนี้นะครับผมตัวเตี้ยนะครับโอเสริมนิดนึงครับในส่วนของไฟตัวนี้เป็นไฮโดรเจนนะครับก็คือแต่ว่าเปิดปิดอัตโนมัติให้แล้วนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นไฟ LED หรือว่าจะใส่ข้อไฟก็บอกได้นะฮะแต่งเต็มให้แน่นอน ในส่วนของตรงนี้นะครับไฟตัดหมอกยังไม่มีนะอยากได้กระซิบบอกครับรีบทักมาฮะ คือแต่งเต็มนี่คือเดี๋ยวไฟตัดหมอกแล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไปให้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวมาต่อที่ล้อนิดนึงครับผมมาตามมาเลยครับ ครับผมของล้อเดิมๆโรงงานจะเป็นล้อกระทะนะฮะกระทะไม่ให้หมูกระทะนะฮะเอาไปติ้งปิ้งเตาไม่ได้นะฮะเอาตะกี้บีบได้นะฮะคือเป็นล้อกระทะนะครับเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนได้ครับอยากได้แบบไหนบอกโอได้เลยนะครับเป็นของยี่ห้อดันลอปนะครับเดิมๆโรงงานก็ให้มาดีมากนะครับจะเป็นขนาด16นะครับ จะเป็นตัวเตี้ยนะถือว่าเอาอยู่ครับถ้าเกิดจะเน้นเดิมๆเนาะเน้นแต่งบอกได้จะแต่งใส่ลงใส่แม็กยกสูงอะไรอย่างเงี้ยโหลดเตี้ยไม่ต้องโหลดแล้วครับอันนี้เตี้ยอยู่แล้ว ครับผม เครื่องยนต์โอผ่านไปแล้วนะครับหูช้างของเดิมๆโรงงานนะครับจะเป็นสีดำนะครับพร้อมครอบมือด้วยอันนี้ครอบมือเดิมๆของโรงงานเลยนะครับผม เปิดง่ายครับตู้กับข้าวตัวนี้นะครับตัวเตี้ยโอลองเปิดให้ดูเนาะ นี่ครับเบาะแคปต้องใช้อย่างดีครับ ลูกค้าแต่งแล้วเนาะอยากได้เบาะหนังเบาะแคปบอกโอฮะเพราะเบาะเดิมๆนี่เป็นเบาะผ้านะครับ นี่เลยเดี๋ยวเราใส่เบาะหนังให้ไปเลยนะฮะเกียร์ 5MT นะครับตัวนี้ เดี๋ยวโอพาขึ้นมาดูข้างในนิดนึงครับ ครับวันนี้น้องโอมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะครับ พี่แม่บ้านสุดสวยของผมนะครับป้าฉุยนะครับแนะนำตัวหน่อยครับผม ป้าฉุยฮะโอเคขี้อายนิดนึงครับ ที่พามาวันนี้นะครับเดี๋ยวโอพามาให้ดูนะครับเห็นเป็น open cab ตัวเตี้ยก็จริงนะครับขึ้นง่ายมากครับเดี๋ยวลองขึ้นให้ดูครับขออนุญาตเรียนเชิญป้าฉุยครับป้าฉุยลองนั่งด้านหลังให้โอหน่อยครับ แต่พอตัวแต่งนี่เห็นไหมครับเดี๋ยวนั่งตรงนี้ให้นะขึ้นง่ายครับคุณลูกค้าอย่างที่บอกครับตัวเตี้ยเราก้าวขึ้นได้เลยฮะ นี่ครับโอ้โหนั่งสะดวกสบายครับ นี่ขนาดโอปรับใช่ โอปรับ legroom ให้นะครับนี่ ป้าฉุยลองมานั่งข้างหน้านิดนึงครับน้องโอรบกวนหน่อยนะลงง่ายไหมครับดูที
ง่ายมากเลยนี่ขาไม่
ใช่ นี่ครับ ผมก็นั่งด้านหลังนี่ครับ4คนสบายๆฮะ เหลือๆครับนี่ legroom ก็ยังเหลือนะครับเห็นอย่างนี้ก็คือจบเหมือนกันนะครับเดินทาง4ท่าน5ท่านสบายๆนะอีกท่านนึงนั่งตรงกลางได้โอ้โหขอบคุณป้าฉุยมากครับสำหรับวันนี้ครับสุดยอดเลยไหมครับ อีกก่อนจะ ลงเชิญครับเชิญครับสุดยอด
สุดยอด
โอเคขอบคุณป้าฉุยมากครับผมสวัสดีครับ ครับผมมาต่อด้านหลังนิดนึงนะครับเป็นตัวเริ่มของตัว XL ก็จริงนะครับเป็นตัวเตี้ยนะครับราคานี่โอ้โหน้องๆรถเก๋งเลยนะฮะ 645,000 บาทนะครับเอาย้ำอีกทีหนึ่งฝาถังน้ำมันครับคุณลูกค้าฟอร์ดทุกรุ่นนะครับต่อให้เป็นตัว ต้นเนี่ยตามตรงอาจจะเป็นตัว low หน่อยเนาะแต่ว่าดูดิสิครับ ฝาถังน้ำมันเราปลดล็อกรถปุ๊บเราเปิดฝาถังน้ำมันได้เลยนะฮะ อันนี้คือไม่ต้องเป็นตัวตรงตัวท็อปครับ สะดวกง่ายได้นะครับผมแล้วก็อย่างที่โอเกินครับเป็นตัวเตี้ยล้อขนาดเท่ากันนะครับกับข้างหน้านะ วิธีการขึ้นง่ายมากนะครับนี่ใกล้เทศกาลสงกรานต์ครับเสริมนิดนึงสำหรับวัยรุ่นเนอะอยากเอาไปแต่งซิ่งนะ แหมใส่ถังน้ำในสงกรานต์บอกได้หมดหรือว่าจะเน้นขายของครับทำมาหากินเนาะเราก็ใช้แบบว่าขนของเล็กๆน้อยๆก็ขึ้นง่ายเหมือนกันนะครับโอ้โหหล่อๆเลยแล้วก็ตัวนี้ครับ ถามว่าเป็นตัว XL แล้วก็จริงครับแต่เขามีการเจาะตัวถังเพิ่มเข้ามาให้แล้วนะครับเผื่อลูกค้าอยากแต่ง roll bar นะฮะ เหมือนเดิมครับเอาออกง่ายมากครับนี่ครับเจาะแล้วลูกค้าไม่จำเป็นต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่จำเป็นต้องไปนั่งเจาะตัวถังให้เสียรถนะครับอันนี้ลูกค้าเจาะ ลงเดิมโรงงานเจาะให้แล้วครับผม ขึ้นง่ายครับอย่างที่โอเกิดพอตัวเตี้ยปุ๊บเนี่ย เราก็เนี่ยครับขึ้นง่ายเลยฮะ ราดน้ำเข้ามาเลยโอเค ขนของครับขายของตามตลาดนัดนะครับนี่ครับเราก็ยกของลงง่ายได้นะครับข้อดีของมันคือมันยกของสะดวกสบายด้วยนะครับตัวเตี้ย ขึ้นง่ายฮะ นี่เลยเดี๋ยวกระบะอะไรลง liner นะครับจัดของแท้ให้แน่นอนนะครับ เดิมๆนี่คือเดิมๆดูก่อนนะเดี๋ยวพอมีการขายแล้วหรือว่าอะไรพวกนี้มีการแต่งเพิ่มเติมเนี่ยโอก็จัดหนักจัดหน่วงให้เลยนะฮะ ในส่วนของด้านท้ายนิดนึงครับนี่คือเดิมๆโรงงานนะครับลูกค้าอยากได้ตัวกระบะบันไดท้ายก็บอกได้นะครับ เผื่ออยากแบบว่าอยากปีนขึ้นเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าการขึ้นของเขาเดิมๆก็ง่ายเหมือนกันนะอยู่ที่ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับผมครับผมโอเคตามต่อมาเลยครับเดี๋ยวไปดูภายในห้องคนขับบ้างนะครับ โอเคครับนี่เลยครับนี่เดี๋ยวเรามาดูห้องตรงคอพลิกผู้ขับขี่กันบ้างนิดนึงนะครับ ก่อนจะบอกจะเรียนนะครับนี่ครับซูมไปใกล้เลยครับผมตากล้องวันนี้คุณเบสมาเป็น collab ให้โอนะฮะเป็นตากล้องขั้นเทพให้โอนะครับกุญแจ keyless แล้วดูสิ คือกดผ่านรีโมทได้แล้วครับปกติจะเป็นกุญแจแบบไขเนอะตัว low เนอะอันนี้คือสามารถกดปลดล็อกรถตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่ครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูครับสตาร์ทง่ายเหมือนกันครับเหยียบคลัตช์นะครับ โอ้โหตัวเตี้ยนะฮะ พวงมาลัยก็หนึบหนับครับ นี่ครับเป็นเกียร์ 5 MT นะครับผมเข้าเกียร์ R ก็เหมือนเดิมครับเราดันตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เข้าเกียร์ R อย่างนี้ได้ง่ายได้นะครับ โอเคเบรกมือเรียบร้อยครับมีที่ต่อสายชาร์จให้เรียบร้อยนะฮะ ที่ใส่เหรียญก็มีครับที่วางแก้ว2อันนะครับผม นี่ครับแล้วก็ตรงนี้เก็บสัมภาระได้แต่ว่าตรงนี้คุณลูกค้าชอบถามนะเก็บไว้ทำอะไรนะครับ อันเนี้ยมันจะวางพอดีกับกุญแจนะเดี๋ยวลองทำให้ดูเนาะ นี่ครับ จะไปซ่อนใครก็ไม่รู้นะฮะโอเค วางกุญแจได้เลยนะฮะวางกุญแจเต็มตามล็อกได้เลยเนาะ รอครับตัวนี้จบเลยโอ้โห มีสั่งงานด้วยเสียงด้วยครับคุณลูกค้าคิดดูสิ645มีที่ไหนครับสั่งงานด้วยเสียงไฟ LED แล้วฮะ มีสั่งงานด้วยเสียงเรียบร้อยนะครับรับเข้ารับออกโทรศัพท์สามารถกดเข้ากดรับโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะครับสั่งงานด้วยเสียงแล้วก็ใช้ คุยผ่านลำโพงได้เลยนะครับสะดวกสบายมากๆนะฮะหน้าจอสีขนาดใหญ่นะครับถามว่าก็ให้มาประมาณนึงแล้วครับตัวนี้จบๆเลยราคาน่ารักมากด้วย โอเคนี่ครับปรับแอร์ตรงนี้ได้หมดนะครับ เล่นให้ดูเลยฮะเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าครับคุณลูกค้าว่าโปรเด็ดๆมีอะไรเพิ่มเติมแล้วท้ายคลิปนะครับผมครับตามมาเลยฮะ โอเค ครับผมเดี๋ยวโอมาสรุปโปรโมชั่นอีกทีนึงนะครับโอ้โหดูครับตัวเตี้ยเดี๋ยวตอนจบคลิปเดี๋ยวลองลงให้ดูนะนี่ครับเหยียบตรงยางก็ได้ครับมันขึ้นลงสะดวกมากนะครับราคาเจ้าตัวนี้นะครับเหลือ2คันสุดท้ายนะครับ โอรอลูกค้ามาจับจองอยู่นะครับสีเงินนะครับตัวนี้รอลูกค้ามาจับจองอยู่นะครับราคาอยู่ที่ 645,000 เท่านั้นนะครับ คุณลูกค้าจัดโปรไปเลยครับฟรีดาวน์นะแล้วก็ได้ชุดแต่งอีกโอ้โหมีที่ไหนครับวันออกรถต้องใช้เงินออกสักบาทนะครับแล้วก็ได้ชุดแต่งรอบคันด้วยนะฮะ สนใจโปรดีๆแบบนี้รีบบอกโอนะครับรถมีจำกัดจริงนะครับสแกน QR Code ด้านล่างโอได้นะครับแล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ0969675411ครับสำหรับ EP นี้โอขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า EP หน้าโอจะมารีวิวรุ่นไหนนะครับครับสวัสดีครับ ฮิวฮิวฮิว